เทรนเนอร์เอสตราด้าเชื่อศิษย์รักมีดีมากกว่าแบมอย่างแน่นอน อัลเฟรโด้ คาบัลเญโร่ เทรนเนอร์ของเอสตราด้าแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี แฟรนไชส์แชมเปี้ยนรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทชาวเม็กซิกัน ได้ออกมาเปิดเผยว่าเขาไม่หวั่นเลย หากอนาคตศิษย์รักของเขาจะต้องพบกับแบมเจสซี่โรดริเกซแชมป์โลกตัวจริงของ ดับเบิลยู บี ซี ชาวอเมริกัน โดยยอดเทรนเนอร์รายนี้กล่าวว่า แม้ว่าทางแบมนั้นสามารถเอาชนะคาร์ลอส เควลาสและเจ้าแหลมศรีสะเกษได้ แต่ทั้งสองคนนั้นเอสตราด้าเคยเอาชนะมาหมดแล้ว ซึ่งเป็นการชนะควราสสองไฟ และผัดกันแพ้ผัดกันชนะกับเจ้าแหลมคนละไฟ นอกจากนั้นคาบัลเญโร่ยังได้กล่าวอีกว่า แบมเอาชนะมาได้ในตอนต้นปีนั้น เป็นเพราะทางควราสอยู่ในฟอร์มการชกขาลง ส่วนศรีสะเกษที่แบมเอาชนะนั้นก็ไม่ใช่ฟอร์มที่สมบูรณ์พีคที่สุด เหมือนกับตอนที่ชกกับทางเอสตราด้า โดยทางเทรนเนอร์รายนี้ยังได้คุยโวอีกว่า หลังจากสองคนนั้นแพ้ให้กับเอสตราด้าแล้ว ร่างกายของพวกเขาก็ไม่สมบูรณ์เหมือนเดิมแล้ว คาบัลเญโร่ยืนยันว่าเขาไม่ได้ประเมินฝีมือของแบมต่ำไปกว่าความเป็นจริงเลย แต่เป็นเพราะว่าแบมเอาชนะนักชกขาลงทั้งสองคน ทั้งทางควราสและทางเจ้าแหลมศรีสะเกษดังนั้นถ้าแบมได้ชกกับเอสตราด้าแล้ว แบมต้องพบกับงานหนักอย่างแน่นอน และสุดท้ายนั้นทางเทรนเนอร์ก็ได้กล่าวอีกว่า ปัจจุบันในพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์นั้น แม้ว่าจะมีนักชกสายเลือดใหม่ ตามขึ้นมาหลายคน ไม่ว่าจะเป็นแบมเจสซี่ โจชัวฟังโก พี่ชายของแบม หรือเฟอร์นันโดมาติเนสแชมป์โลก ไอ บี เอฟ รุ่นเดียวกัน แต่ในสายตาของผมมีเพียงเอสตราด้ากับโรมันกอนซาเลสเท่านั้น ที่เป็นที่สุดของรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ ดังนั้นการชกของทั้งคู่ก็ต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในภาคที่สาม อัลเฟรโด้ คาบัลเญโร่ เทรนเนอร์ของเอสตราด้ากล่าวทิ้งท้ายนั่นเอง